สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับเรามางานของ AnyMind Creator Connect Plus นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำว่า AnyMind คือใครนะฮะ AnyMind เป็น Agency นะครับเป็นคนที่ดูแล Creator นะครับเป็นคนที่ดูแล MCN นะครับแล้วก็ ดูแล MCN ของ TikTok YouTube แล้วก็ Shopee ให้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ครับทุกคนที่ใช้งานนะครับเป็น Creator เนี่ยก็สามารถที่จะติดตะกร้าปักตะกร้านะครับบน Shopee นะครับ ของ Shopee เนี่ยบน YouTube ได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะปักตะกร้าในแพลตฟอร์มอื่นได้แต่วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการ Connect กับแบรนด์นะครับการที่แบรนด์กับ Creator ได้เข้ามา เจอกันนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของการติดตะกร้าแล้วก็มีการ ดูแลเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับที่คิดว่า Creator เนี่ยจะส่งต่อ สินค้าที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับมาแกะกระเป๋ากันเลยครับ มาแล้วครับอันนี้ครับ AnyMind Creator Connect นะครับ กระเป๋าใหญ่มากอันนี้จะเป็นทิชชู่ Kleenex นะฮะอันนี้เราคุยกับ เจ้าหน้าที่นะครับก็คิดว่าตอนนี้เวลาเราซื้อทิชชู่เราต้องดูสีนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้จะเป็นสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับอันนี้เป็นทิชชู่นะครับที่จะเป็นเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาต่อกันนะครับ อันนี้ครับอันนี้คือ ทิชชู่เรามองว่ามันคือสีม่วงอ่อนตัวนี้เป็นกระดาษเช็ดหน้านะครับซึ่ง ใช้กับสกินแคร์ได้นะครับรวมทั้งนะครับปกติเนี่ยทิชชู่ทั่วไปเนี่ยถ้าโดนน้ำมันจะเป็น ยุ่ยใช่ไหมครับมันจะยุ่ยตัวนี้สามารถชุบน้ำนะครับก็ทำเป็นทิชชู่เปียกได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้สำหรับการ ลบเครื่องสำอางนะครับแล้วก็นุ่มแล้วก็มีสัมผัสที่ดีกับหน้าเรานะครับเหมาะกับการลบเครื่องสำอางตัวนี้ครับ มาที่ Huggies กันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นทิชชู่เปียกนะครับที่ ใช้กับเรื่องความสะอาดนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องของผิวด้วยนะครับว่ามันจะ ยังถนอมผิวเราอยู่นะครับอันนี้ก็ แบบนี้ อันนี้ครับเป็นเปานะครับเป่า Super White นะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสำหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้าครับอันนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเหมาะกับผู้ชายครับเป็น Cool Relax นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ปรับผ้านุ่มนะครับหลายๆคนนะครับรู้จักกับ Samyang นะครับนี่คือ MEP นะฮะก็จะเป็นบะหมี่นะครับซึ่งจะเป็นรสหม่าล่าครับนี่ครับ และที่น่าสนใจคืออันนี้ครับ จะเป็นการ์ดศิลปินนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโทนเนอร์นะครับที่ใช้เช็ดหน้านะครับทำความสะอาดสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับ แล้วก็เด็กที่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยอายุ 13 เนี้ยก็ใช้ได้นะครับ ปิดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ AnyMind นะครับ ก็ คือ AnyMind เนี่ยชวนเราไปนะครับ คือ AnyMind จะเป็น คนที่ดูแลนะครับสำหรับคนที่เป็น Creator อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะติดตะกร้านะครับ อยากจะได้คำแนะนำต่างๆ ในการทำ YouTube ทำช่อง TikTok นะครับ การปักตะกร้าของ Shopee นะครับ ปกติเนี่ยเราจะมี Shopee Affiliate แต่ว่าอันนี้พอทำ YouTube แล้วนะฮะก็สามารถที่จะปักตะกร้าผ่าน เอาตะกร้าของ Shopee เนี่ยมาปักที่ทาง YouTube ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการหารายได้นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราหาได้ผ่านอะไร Facebook นะครับ Facebook ก็ใส่ลิงก์ของShopee ได้ละ แต่รายได้มันจะเป็น Shopee Affiliate นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำ Membership ต่างๆนะครับ เรื่องของการทำ Shopee Affiliate ต่างๆ ซึ่ง Shopee นะครับตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ข้อมูลล่าสุดเนี่ย แอปที่เป็น e-commerce นะครับ ก็ Shopee นะครับ อันดับ 1 อันดับ2นะฮะ ไม่ใช่สีเดิมละ <laughs> ตอนนี้เป็นสีดำครับ ก็คือ TikTok นั่นเองนะครับ แล้วก็ อันดับ3จะเป็น Lazada ครับ นั่นก็คือ เรียกได้ว่า มีการขยับนะครับ เพราะว่าTikTok ก็มาแรงมากๆครับ อยากเป็น Creator นะครับ ก็ ปั้นช่องต่างๆเนี่ยก็ทาง AnyMind ก็มาดูแลได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลย ส่วนใครสนใจ ใดๆ ที่ผ่านมาที่แกะกระเป๋าไปนะครับ ก็ กด ช้อปปิ้งกันได้เลยครับ